โอเค นะฮะก็จริงๆต้องพูดกันยาวแต่ ว่า คือณปัจจุบันนี้ผมคิดว่าวิกฤตโลกเนี่ยมันมาถึงจุดที่มันจะมีบทบาทสำคัญ ในการที่จะกำหนด การเปลี่ยนแปลงระบบที่เราเชื่อว่ามันเป็นประชาธิปไตยที่เราจะพูดกันวันนี้เนี่ยนะครับ80 ปีประชาธิปไตยเนี่ย มันถูกเปิดเผยว่าเห็นชัดว่าโฉมหน้าที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นกระบวนการ นะครับ กระบวนการอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งถือว่า มีบทบาทสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของโลกง่ายๆว่ามันถูกกำหนดให้เป็นโลกขั้วเดียวตลอด นะครับความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้น นะเกิดความแตกทำให้เกิดการต่อสู้เกิดปัญหาต่างๆมากมายกันระหว่างรัฐกับประชาชนเกือบทุกรัฐบาล ทั่วโลกนะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีการเปิดเผยโฉมหน้าว่า รัฐบาลทุกรัฐบาลของโลกณปัจจุบันองค์กรปฏิบัติการลับเช่นมอสซาด CIA อะไรต่างๆนะ M16 MI6 ของอังกฤษเนี่ย เพราะฉะนั้นการปะทะกันระหว่างโลกขั้วเดียวกับโลกหลายขั้วเนี่ยมันกระจายไปทั่วแม้กระทั่งการประชุมอาเซียนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ๆเนี่ยตาอยู่ก็ลอยมาเป็นนั่งเป็นแร่ธาตุของแร่เฮิร์ตนะในประเทศเราเนี่ยไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นแร่เฮิร์ตเนี่ยมันกลายเป็นทรัพยากรสำคัญในภูมิภาคเอเชียรวมทั้งสุดนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยสถานการณ์แบบนี้ ชะตากรรมของทุกประเทศเนี่ยมันเลย ไม่สามารถที่จะครับแต่ถ้ามีบ้านอยู่แล้วยังทะเลาะกันเนี่ยบ้านมันก็อยู่ลำบากมันก็ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยเขาเรียกอะไรปฏิภาคมันผกผันกันนะ ครับ มันต้องมีอธิปไตยถึงมีประชาธิปไตยหรือมีประชาธิปไตยก่อนแล้วไปมีอธิปไตย ครับ มันจะ
ลึกๆลงไปในประชาธิปไตยมันคืออธิปไตยของชาติ ที่มันมีนัยยะสำคัญ
ใจรักประชาธิปไตยนะครับ จริงๆผมเตรียมมาสักครึ่งชั่วโมง แต่ว่าเดี๋ยวถึง10 นาทีแล้วก็บอกแล้วกันเพราะว่าเห็นหน้าตาพวกเราแล้วก็อยากคุยด้วยเยอะๆนะครับเพราะว่า ประชาธิปไตยมันติดติดขัดขัดแบบจัดงานวันนี้สัญลักษณ์ก็จะติดติดขัดขัดนะครับที่สมคิดศรีสงตั้งใจให้มาก็ มาไม่ได้นะเพราะว่าเกิดกรณีสวรรคต แล้วก็สถานที่ก็กุ๊กกุ๊กกักกักนิดหน่อยนะไม่รู้หลงกันหรือเปล่านะครับ4 ฮของคนอีสานฮที่1คือไปโฮมคนที่หลากหลายอย่างเงี้ยครับให้มาคุยกันให้ได้ฮที่2ก็คือให้เขารักฮักกัน คือ อย่าคิดต่างแต่อย่าเกลียดกันนะครับคิดต่างได้ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกแนวคิดทฤษฎีที่ควรจะใช้ในสังคมไทย แล้วเราไม่ใช้กันเราใช้กันน้อยเกินไปฮอที่3ก็คือเฮ็ดดีน้ำกัน นะฮะท่านทำเรื่องนี้ท่านต้องเฮ็ดดีน้ำกัน นะฮะ
คนค้าน อันนี้ถ่ายทอดสดนะครับเวลาพูดอะไรเนี่ยต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับไม่เกี่ยวกับผมครับ เพราะงั้น
ถ้าภาษาง่ายๆคือแจกแถมแดกเนาะเราแจกเงินเป็นแสนแสนล้าน ละลายแม่น้ำไป แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลยซื้อจ่ายกินหมดไปแล้วเราก็ยังแจกไปเรื่อยๆทุกรัฐบาล นะฮะนี่คือทำให้ชาวบ้านเนี่ยคุ้นชิน กับการรับแจกแล้วไม่เป็นหนี้ก็คิดว่าเขาจะมา NPL ให้ส่งหลานส่งเมียส่งกิ๊กดีกว่า
อืม
นะระบบอุปถัมภ์พวกนี้ครับที่ทำให้ประชาธิปไตยชุมชนไม่เข้มแข็ง
อืม
นะฮะแล้วพวกเราที่ทำงานมานานก็ลำบากนะครับทีนี้พอพูดถึง ประชาธิปไตยอย่างที่ว่าผู้ว่ามาก็ไม่ได้สนใจปัญหาจังหวัดขอนแก่น
ครับ
สนใจแต่ โครงสร้างพื้นฐานหรือนโยบายรัฐบาลสั่งมา
อืม
ไม่ได้เอาปัญหาจังหวัดขึ้นมาเป็นตัวตั้งในการทำยุทธศาสตร์จังหวัด
ครับ
นี่จริงไหมฮะ ท่านนั่งอยู่เนี่ยท่านไม่บอก sensitive เลย
อืม
sensitive แปลเป็นภาษาไทยว่าสังเคราะห์เลยว่าคุณจะเลือกยืนข้างไหน
อืม
นะแต่ถ้าคุณทำแบบนี้ปั๊บมันทะเลาะกัน
อืม
ไอ้สองฝ่ายมันก็เลยเลือกข้าง
อืม
ผมก็เลยสอนนักศึกษาผม มาหลาย มา นานยาวนานว่า
ครับ
นะฮะซื่อสัตย์สุจริตนะฮะช่วยเหลือปัญหาชาวบ้านแล้วก็ว่าไป
ครับ
นะฮะกำหนดสเปคไว้เลย
อืม
เสร็จแล้วอันที่สองกำหนดว่าจะให้เขาไปทำอะไร เพื่อชุมชน
อืม
นะฮะกำหนดในชุมชนจนไม่มีเงินให้ช่วยตั้งกองทุนช่วยเหลือหน่อยเอาทรัพยากรมา
ครับ
เอาอะไรมาเอาว่าไปกำหนดสเปคปั๊บให้ผู้สมัคร มาแสดงวิสัยทัศน์
ครับ
คุณคุยว่าลงคุณได้ไหม คุณจะทำอย่างนี้ได้ไหม
อืม
แล้ว ปกติที่เราจะไปล็อบบี้หรือเราจะไปหาโอโลมเล้าลมปฏิโลมให้ทำเพื่อแก้ปัญหาจังหวัดนั้นเดี๋ยว เราค่อยซ้อร่องกันอีกที
ค่อยว่ากัน ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
นะฮะแต่อย่างไรก็ดีเห็นแต่ละท่านแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะ คือ วันนี้ที่มาพูดกันเนี่ยก็คือเรื่องของการพยายามที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัด การมีส่วนร่วมกันแล้วกันถ้าพูดแบบภาษากลางๆเพราะว่าถ้าพูดจังหวัดจัดการตนเองเนี่ยก็จะมีคนหวาดเสียวเยอะ
อืม อืม
นะฮะดังนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอยากจะขอต่อยอดจากทางอาจารย์สมพันธ์ เพราะไอแนวความคิดเรื่องจังหวัดจัดการตนเองมันเกิดขึ้นมาจากการทบทวน
อืม
กระบวนการในการที่การต่อสู้ของภาคประชาชนในการที่เข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการ ดังนั้นการที่จะทำให้บาดแผลมันถูกเยียวยาถูกแก้ไข เราจะต้องปรับวิธีคิดอีกนิดนึงคือการเคลื่อนตัวสู่การเพิ่มอำนาจในการจัดการพื้นที่
อืม
นะฮะทำให้พื้นที่มีอำนาจเพิ่มมากขึ้นในการที่จะตัดสินใจเรื่องที่สำคัญ
ครับ
ไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่น่ากังวล ผลที่ตามมาก็คือมันส่งผลเสียมันส่งผลเสียต่อการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองทำให้มันเกิดความเหลื่อมล้ำมันเกิดการกระจุกตัวอยู่ที่เมืองศูนย์กลางและมันก่อให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายซึ่งโครงสร้างสถาบันข้างบนเช่นจัดตั้งให้มีการเลือกตั้งให้มีการตั้งพรรคการเมืองมีองค์กรอิสระต่างๆมีรัฐธรรมนูญแต่เราขาดการสร้าง ประชาธิปไตยอัตลักษณ์ไทยองค์ประกอบที่สองก็คือเป็นประชาธิปไตยที่มีพื้นฐานมาจากประวัติศาสตร์
จากที่ท่านอาจารย์วิสารได้นำเสนอมาเนี่ยเห็นด้วย แต่การที่จะสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง เพื่อให้ประชาธิปไตยเราเข้มแข็งและพัฒนาไป
ครับ
สังเกตว่า เรามีการ เขียนรัฐธรรมนูญมาเยอะที่ผ่านมา แต่ว่าการศึกษาสำคัญที่สุด
ครับ ครับ
สร้างคนรุ่นใหม่ให้รู้และเข้าใจ ในบริบทของประชาธิปไตย
ครับ
หน้าที่ของเขา แล้วก็ความรับผิดชอบต่อสังคม
ครับ
ก็อาจจะต้องฝากท่านอาจารย์วิสาร
ครับ
ด้วยนะครับว่า ทำยังไงเราถึงจะไปพัฒนาคนรุ่นใหม่ ให้มีความรู้ ในด้านประชาธิปไตย
มีนายกเทศมนตรีมีผู้ว่าเหมือนกับเรา แต่ทั้งหมดแต่งตั้งมาจากส่วนกลาง ส่วนกลางเอาใครมาคุม
ครับ
เอาพรรคคอมมิวนิสต์มาคุม มีเลขาธิการมณฑลเลขาธิการพรรคจังหวัดเลขาธิการพรรค เทศบาลอะไรพวกนี้
ครับ
มันมีหมดเลย แล้วมันเป็นรูปแบบ ที่ไม่ใช่การกระจายอำนาจก็ยังคุมโดยส่วนกลาง แต่คำถามก็คือ ถ้าเอาเฉพาะเรื่องของการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ
คือส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นนะนายกทีก็พูดถึงนะมันก็ยังมีอุปสรรคก็คืออะไรนะท้องถิ่นอยู่ นะนักศึกษามาทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ปัญหาอุปสรรคก็คือว่าเรื่องท้องถิ่น เรื่องเมื่อสักครู่นี้นะฮะไขปัญหาเรื่องพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินตัวนั้นนะไม่มีทางนะ ปฏิรูปการศึกษาเนี่ยผมฝาก ที่ผ่านมาไม่เคยพูดถึงและเอ่ยถึงกฎหมายฉบับนี้นะท่านอาจารย์
แต่ว่าจริงๆในอีกส่วนหนึ่งก็อยากจะได้ พูดถึงบทบาทของทางสถานศึกษาเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นนายกสมาคมธรรมศาสตร์ขอนแก่นนะครับ เป็นศิษย์เก่าของสถาบันการศึกษาเนี่ยก็น่าจะได้มีส่วนนะครับในเรื่องของการที่จะมีบทบาทในจังหวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ก็เลยแนะนำตัวนิดนึงนะครับว่า ถ้ามีเรื่องของภาคสังคมนะครับ ภาคเรื่องของการเมืองเนี่ยจริงๆพวกสมาคมศิษย์เก่านะครับ ก็ยินดีที่อยากจะมาร่วมด้วยนะครับ
ผมดรมนตรีบริษัทรุ่งเรืองครับก็ทำงานอยู่ที่อำเภอหนึ่งที่พี่อรุณรัตน์ได้นำเรียนครับ ในตัวโมเดลครับเรามีความเชื่อครับว่าตัวองค์ประกอบนะครับในตัว Social Unit ต่างๆเนี่ยมันก็มีเหมือนกับตัว Component นะฮะซึ่งผมคิดว่าตัวองค์ประกอบระดับอำเภอมีความน่าสนใจครับมันคือที่ที่ โครงสร้างของรัฐกลางกับโครงสร้างของรัฐท้องถิ่นเนี่ยมี authority พอๆกันแล้วก็คุยกันในวงครับงั้นเราก็มีความเชื่อว่าตัว unit ระดับเนี่ยมันน่าสนใจครับแม้กระทั่งเราคุยกันเรื่องจังหวัดนะฮะซึ่งจังหวัดเองเวลาเราพูดคำว่า provincial เนี่ยมันก็คือองค์ประกอบของอำเภอ 26 อำเภอ
เพราะว่าก็เหมือนท่านอาจารย์มานิตนะครับเป็นวิศวกรเหมือนกันนะครับแต่นะครับได้มีโอกาสเข้าไป ร่วมรับฟังหลายๆเวทีกับฝั่งสังคมศาสตร์ด้วยโดยเฉพาะ reference ท่านผู้ว่าราชการกระทั่งเวทีอื่นๆนะครับต่อไปครับนะคราวนี้ในมุมของ ทางการศึกษานะครับเมื่อกี้ผม short note ไว้สั้นๆว่าถ้าสถาบันการศึกษาโดยเฉพาะอุดมศึกษา
วันนี้ก็จะมาในบทบาทของมุมมองทางด้านสาธารณสุขค่ะอาจารย์เจริญรักษ์ค่ะ ค่ะ สาธารณสุขของเรานะคะก็มีความเหลื่อมล้ำทางด้านสุขภาพอย่างชัดเจนนะคะเพราะว่ามีความสามารถในการเข้าถึงทรัพยากรด้านสุขภาพเนี่ยมันไม่เป็นธรรมมันเป็นปัจจัยกำหนดสุขภาพค่ะเขาเรียกว่าปัจจัยกำหนดสุขภาพไม่ว่าจะด้านบุคคล เช่นความรู้ความเชื่อทักษะต่างๆในการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็ด้านพฤติกรรมแล้วก็ health literacy หรือความรู้ความสามารถแล้วก็ทักษะในการเข้าถึงความรู้ด้านสุขภาพของเราเนี่ยยังมีไม่เพียงพอ นะคะด้านสังคมด้านเศรษฐกิจ ด้านสิ่งแวดล้อมอย่างขอนแก่นเราเนี่ยค่ะก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มี PM 2.5 สูงสุดในประเทศบางช่วงนะคะแล้วก็น้ำท่วมน้ำแล้งก็เห็นชัดเจนนะคะแล้วความปลอดภัยเรื่องยาเสพติดเนี่ยของเราก็มียาเสพติดเต็มเมืองนะคะแล้วก็เรื่องสแกมเมอร์เราก็โดนเยอะ
ทุกความสำเร็จมันใช้ระยะเวลานะครับ ชีวิตผม 51 ปีผมทำกฎหมาย2ฉบับที่สำเร็จ 1 กฎหมาย พระราชบัญญัติกับอันที่2เรื่องการมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วม นะกฎหมายฉบับนี้มันเขียน ให้ทุกภาคส่วนที่เป็นผู้มีส่วนได้เสียของระบบ
ก่อนนะคะ ก็อยู่ภาคีอาสาจังหวัดขอนแก่นค่ะพอดีมีประเด็นหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ หน่อยทำโครงการชื่อว่า Spark U ค่ะปลุกเปลี่ยนเมืองนะคะเรื่องจัดการปัญหาขยะในเมืองขอนแก่นก็ทำมาประมาณ 4-5 ปีนะคะก็เห็นการเคลื่อนไหวเห็นความร่วมมือเห็นการแก้ปัญหาในบางส่วนแต่ปัญหาขยะขอนแก่นยังถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะในเรื่องของการจัดการขอนแก่นเรามีโรงไฟฟ้าขยะ2โรงแต่ปริมาณขยะของจังหวัดขอนแก่นเรายังไม่สามารถจัดการได้เนาะในระยะ 30-40 ปีนี้นะคะ แล้วก็ขอนแก่นถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องของขยะสูงมากนะคะวันละประมาณ1,000 กว่าตันเฉพาะในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเองเนี่ยประมาณวันละ140 ตันต่อวันนะคะแล้วก็ การทำโรงไฟฟ้าขยะโรงแรกก็คือจะต้องเผากองขยะเดิมให้เสร็จ ให้มีการคัดแยกขยะในหอพักอพาร์ตเมนต์เพื่อลดขยะนะคะซึ่งปรากฏว่าพอมีการไปดูปัญหาขยะซึ่งทุกคนรู้ว่ามีปัญหาเยอะมากแต่ไม่ได้สนใจเนาะ นะคะพอไปทำกับหอพักอพาร์ตเมนต์ปรากฏว่าทำไม่ถูกจุด เนื่องจากว่าปัญหาขยะที่เกิดขึ้นหลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเป็นปัญหาขยะเปียกซึ่งเกิดจากร้านอาหารหมูกระทะนะคะซึ่งเรา
ที่ยากที่ในการที่จะแก้ไขนะครับก็อยากจะขอแลกเปลี่ยนตรงนี้ก่อน
ครับ จริงๆประเด็นพวกนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีวิธีการจัดการเหมือนกับ
ราชการบำนาญก็เป็นนักวิชาการอิสระนะคะ ในเรื่องการกระจายอำนาจ มุ่งประเด็นในเรื่องการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ ในเรื่องระบบการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นก็ 33 ปีที่แล้ว แล้วก็ในปัจจุบันนี้เราได้คลอดกฎหมายมาหนึ่งอันก็คือกฎหมายอากาศสะอาดซึ่งคลอดมาใหม่ล่าสุดในการบริหารจัดการ
รวมอำนาจ
ครับ
ในที่นี้ก็คือปัญหาของตัวชุมชนเองอะค่ะก็คือการมันไม่ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของตัวประชากรเองนะคะปัญหาที่ผ่านมาไม่ว่าประชากรในท้องถิ่นอะ เป็นเรื่องที่ มันไม่ท้องถิ่นมันคือมันไม่มีการเชื่อมแล้วก็ล่าช้าไม่ต่อเนื่องมันเลยทำให้ทั้ง
ครัวเรือนแล้วค่ะตอนนี้
ไปสร้างที่ไหนครับ
ที่เดิมค่ะ
อืมเขาให้อยู่ที่เดิมด้วย
ค่ะอยู่ที่เดิมตรงไหนที่โดนความเร็วสูงก็อยู่ไม่ได้แต่ตรงไหนที่เป็นรางคู่ก็ พออยู่ได้ค่ะ20 เมตรหลัง
อืม
ก็เลยพี่น้องก็เลยขอน้อยอกน้อยใจอยู่นะเพราะว่าบางครั้งเขามองเราเหมือนกับสลัมเนาะ
ครับ
บางครั้งเราไม่ อาจจะไม่มีการรับรู้
ครับ
ภายใน อย่างพวก
วันนี้ถ่ายทอดสดเขารู้ทั้งประเทศนะครับ
ของพื้นที่เรามีศักยภาพของความเข้มแข็งของพี่น้องที่มาจากคนจน ดึงตัวเองขึ้นมาแล้วเราจะทำยังไงให้มัน เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างนั้นและรวมถึงถ้าเราไปอยู่ภายใต้โครงสร้างหรือเราสามารถนำทุกอย่างเข้าไปถ่ายทอดได้ ไม่ว่าจะเรื่องงบประมาณไม่ว่าจะเรื่องท้องถิ่นหรือท้องที่เขาก็ต้องมองเห็นเราแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาในพื้นที่นั้นๆเราอาจจะถูกแบ่งเป็นโซนหรือว่าเป็นคลัสเตอร์ในการทำงานที่อาจารย์
ครับ
ได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะจะเห็นว่าถ้ามันกว้างเกินไป เป็นในภูมิภาคมันจะกว้างเกินไปจังหวัด
ผู้ใหญ่ผู้น้อย ลงเบ็ดเสร็จ แล้วก็อยู่โรงเรียน2 คนเด็ก50 คนในหมู่บ้านเล็กๆปัจจุบันนี้ถูกยุบแล้ว ยุบไปแล้ว ผมก็ดิ้นรนมาตลอดนะครับสุดท้าย ผมมาอยู่โรงเรียนที่ เด็กประมาณ ผมถึงรู้ว่าตรงนั้นน่ะ มาที่อบจเนี่ยมันคือการกระจายอำนาจผมเข้าใจอย่างนั้น
ครับ
กระจายอำนาจทางการศึกษา มันก็เป็นจริงจังตามที่เราคาดไว้ว่าถ้าเรามาแล้วเราจะได้รับการดูแลที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็ทัน
ประธานหอการค้าเมื่อสักครู่แล้วค่ะที่พูดว่า เรื่องการจัดการตัวเองเป็นเรื่องของคนหัวรุนแรงค่ะเราควรจะจัดเวทีให้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมเป็นเวทีเปิดในพื้นที่สาธารณะจริงๆเช่นสวน สาธารณะต่างๆนะคะ จัดการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ค่ะ ข้อ3นะคะเรื่องงบการบริหารงานต่างๆนะคะ เช่นแผนพัฒนาท้องถิ่นของอาจจะของเทศบาลหรือว่าของจังหวัด
การที่ถ้าท่านจินตนาการเป็นคนต่างอำเภอเหมือนผมนะครับ ตอนนี้คือคหบดีเนี่ยเป็นคนถือครองทรัพย์สินเนาะแต่ว่าลูกๆเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในตัว ประเด็นไว้อีกมุมหนึ่งครับ คือถ้าเราคิดแบบนี้แล้วเราทำโมดูลหมายถึงว่าในตัวจังหวัดจะมีแผนภาพใหญ่ครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นไปโดยการสร้างที่เราเรียกว่าคุณค่าร่วมนะครับ คือตอนนี้ต้องทำให้เกิดผลประโยชน์ร่วมให้ได้ ผมคิดว่าการที่ทำให้ภาคพลเมืองขยับเนี่ยนะครับ มันมีคำวิชาการระหว่างประชาชนกับพลเมืองถูกไหมครับ ระหว่าง active ที่เป็น active citizen กับตัวเป็น receiver ซึ่งมันแตกต่างกัน งั้นผมคิดว่าการสร้างผลประโยชน์ร่วมเนี่ยอันนี้สำคัญมากครับ ในแต่ละอำเภอเนี่ยมันควรจะมี dream ของตัวเอง หรือว่า dream ของ local จริงๆนะครับ แล้วผมเชื่อว่าคหบดีจะขยับครับ โดยเฉพาะตอนนี้อย่างที่นำเรียนครับคหบดีเนี่ยส่วนใหญ่จะอายุเยอะและส่วนใหญ่จะเป็น Gen X หรือว่า Baby Boom นะฮะ ซึ่งตอนนี้ลูกเขาไม่มี งั้นถ้ามันมีอะไรที่สามารถเข้าไปสอดรับนะครับ โดยเฉพาะเราเปิดเวทีกลางที่ทำให้ภาคพลเมือง โดยเฉพาะคนที่มาจากหลายภาคส่วนหลายช่วงอายุที่หลาย generation เนี่ยเข้ามาผสมกันได้ ผมเชื่อว่าอันนี้จะเป็นพลังอย่างมากครับ แล้วก็ นำเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เทรนด์อีกอย่างหนึ่งที่มันจะเกิดคือมันไม่ได้เป็นภาคปฏิบัติมันเป็นภาคบังคับเลยนะฮะอย่างเช่นโลกเรื่อง deglobalization เรื่องที่เราเห็นนะฮะว่าโลกมันเริ่มมีขั้วอำนาจเริ่มมันเริ่มในการจัดการนะครับงั้นแปลว่าในกลุ่มผลประโยชน์เองที่เรากำลังคุยกันเนี่ยผมคิดว่าสาระสำคัญอันหนึ่งที่เราต้องมีครับแล้วเราจำเป็นอย่างยิ่งคือการสร้าง เครือข่ายเราที่มันเข้าไปอยู่ในส่วนนั้นครับซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างที่นำเรียนครับเหมือนที่พี่รัฐพูดแล้วก็ได้บอกนะครับว่าถ้าจังหวัดจะคุยกับท่านผู้ว่าเพื่อจะบอกท่านผู้ว่าว่าเราจัดการอะไรบางทีผมมีทางเลือกนะครับท่านคุยกับท่านในอำเภอคุยกับทางนายกอบตนายกเทศมนตรีต่างๆมีโอกาสนะครับที่จะจัดตั้งหรือฟอร์มอะไรบางอย่างแล้วก็มีข้อดีของอำเภออีกอย่างครับเมื่อไหร่ที่ประกาศเป็นวาระอำเภอครับในบอร์ดนโยบายสามารถบูรณาการงบมาเป็นส่วนนั้นได้งั้นเมื่อไหร่ที่เราสามารถใส่ทิศทางให้อำเภอได้เนี่ยการใช้งบประมาณเกิดทิศทางขึ้นเลยทันทีนะครับนี่ผมอยากฝากไว้ครับผมครับ
ก็คือวันนี้เราเปิดพื้นที่ Open Space เนาะ SPACE ไม่ใช่ Open State นะ Open Space แปลว่าพี่ชัยวัฒน์ธีรพันธ์เอามาจาก เยอรมันเนี่ยเป็นพื้นที่เปิด แต่พวกเราที่คุยกันในวันนี้มันยังเป็นลูกผสมอยู่ระหว่าง การมองปัญหาเนาะผลกระทบ แล้วก็การมองถึงผลงานที่ดีๆที่ทำมาแล้วก็เสนอข้อเสนอแนะหรือทางเลือกทางออกซึ่งผมก็จดไว้ได้17 ข้อนะ10 กว่าข้อแต่ไม่พูดทุกเรื่องหรอกก็คือ เรายังมีอะไรต้องทำเยอะอย่างตอนนี้เราดีใจว่าพรบอากาศสะอาดจะออกมีกองทุนผมทำเรื่องฝุ่น PM 2.5 เสนอให้ทุกกองทุน 7,000 กว่ากองทุนทั่วประเทศ มีงบประมาณอยู่แล้วทำเรื่องฝุ่น แต่เขตเฉพาะเขต 7 เราทำให้แค่ไม่ถึง 90 แห่ง เขต 8 ทำให้ 70 แห่ง เนาะ ของเรามี718กองทุนเพราะงั้นอย่าเพิ่งดีใจครับนโยบายทิศทางข้อเสนอกฎหมายมีแล้วกฎหมายพรบสิ่งแวดล้อมออกตั้งแต่ปี 35ผู้ใดก่อมลพิษผู้นั้นต้องชดใช้ไม่เคยใช้มาตรานี้ได้เลยไม่เคยเก็บเงินได้สักสลึงเดียว ขึ้นอยู่อะไรครับขึ้นอยู่กับคนคุณภาพของคนการศึกษา เราไม่ค่อยลงทุนที่เราจะสร้างทุกกลุ่มวัยเนี่ยให้เขาเข้าใจระบบประชาธิปไตยกับการกระจายอำนาจที่แท้จริงได้ นะครับซึ่งตรงเนี้ยเราไม่มีรัฐบาลไหนจะลงทุนกับเราเพราะงั้นมันก็ต้องทำเท่าที่เราทำได้ เป็นจุดไมโครเล็กๆหรือเป็นประเด็น บ้านมั่นคงทำได้เท่าไหร่ 1,500 กว่าครัวเรือนเอาทำโลดกองทุนเห็นว่ามีเงินทั้งประเทศ 50,000 ล้านแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนมีแต่ตัวเลข เป็นหนี้กันหมดนะเอาไม่เป็นไรก็ยังดีนะครับทำไปครับแล้วก็ช่วยประชาชนได้ไหมก็คืองานเล็กๆที่สวยงาม Small Beautiful เนี่ยแล้วไปเชื่อมโยงกับนโยบายทุกระดับที่มันอยู่ในช่อง แล้ว งานที่จะทำนโยบายของรัฐบาลกฎหมายต่างๆก็ต้องทำด้วยครับแต่ว่าเราต้องหาจุดเชื่อมโยงให้เจอว่าเราต้องมี เคสตัวอย่างที่เราทำได้นะครับด้วยมันถึงจะผลักดันได้สำเร็จเพราะงั้นในทางไปปฏิบัติตามนโยบายนี้ก็เป็นปัญหาของทุกหน่วยงานนะแต่ว่า เรื่องยากๆจึงมาอยู่ในมือพวกเรานะฮะแล้วเรายังมีเจ้าภาพอีกเรื่องยากๆนะเจ้าภาพก็นั่งอยู่นี้หลายกลุ่มเนาะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง แล้วอย่างดร.มนตรีต้องมาอีกหลายเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือเรื่องของ อาหารปลอดภัยอะไรหลายเรื่องที่ทำอยู่เนี่ย อาจจะต้องช่วยๆกันแต่ว่าเป็นความพยายามที่เราจะ เรื่องยากๆให้มัน ผมเรียกเซาะร่องเนาะคือนำร่องแล้วมัน หมดเงินปั๊บเลิกนะครับนะแต่เซาะร่องนี่มันจะไปเรื่อยๆไหลไปได้เรื่อยๆนะครับไหลในเรื่องดีๆนะครับเพราะงั้นก็
แต่ผมให้อาจารย์พูดเต็มที่เลยเพราะว่าตกเครื่องบินก็ ยังไม่เกี่ยวกับผม
โอเคนะครับก็วันนี้ เราใครทำหน้าที่ ที่ตั้งหลักไว้ผมตั้งหลักว่าผมจะซุกยู่เนาะไม่ใช่ซุกยู่ให้ไปให้ได้แล้วก็วันนี้ข้อเสนอแนะเราเดี๋ยวจะไปทีมงานจะไปประมวลสรุปและทำเป็นแผน จะต้องทำต่อ คือไม่ให้เป็นเวทีเพื่อเวทีแต่เป็นเวทีเพื่อสามารถทำแผนโครงการและขับเคลื่อนในทางปฏิบัติให้ได้มากที่สุดเพราะงั้นภาคีอาสาเขาจะมีเฟส2อีกปีครึ่ง เพราะฉะนั้น3ปีนี้ผมคิดว่าต้องเห็นน้ำเห็นเนื้อรูปธรรม บางเรื่องนะที่เราเปิดพื้นที่สาธารณะแล้ว มาเซาะร่องมาซุกยู่ให้มันเกิดทุกระดับครับผม
ผมให้อาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับ
ผู้ซุกยูซุกยูเหรอไม่ได้ซุกยูนะซุกยู
ซุกยู่หรือซุกยู่เอาคนอีสานแท้ๆอันนี้กรุงเทพไม่อยู่ขอนแก่น
อาจารย์ถาวรครับเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณนะฮะที่ได้มาพูดคุยกันอีกครั้งนะครับรู้สึกตื่นเต้นดีใจเสมอ ผมฝากทิ้งท้ายไว้สั้นๆนะครับมันใช้เวลาไม่นาน ผมคิดว่าถ้าเราจะพูดเรื่องของการกระจายอำนาจในช่วงสรุปเนี่ยผมมีอยู่ wording หนึ่งก็คือว่าเราอยู่ภายใต้ concept ของแนวความคิดว่า one for all คิดจุดเดียวใช้ทั้งหมดมาตลอด เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเวทีวันนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องแนวคิดถึง all for one ก็คือ ทุกพื้นที่เป็นส่วนหนึ่ง ของประเทศไทยที่จะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อจำความขีดจำความสามารถของแต่ละท่านนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะทิ้งท้ายว่า เข้าใจว่าเราพยายามจะมองถึงเรื่องการที่จะเดินหน้าไปสู่เรื่องของการจัด เปลี่ยนทุกอย่างอะไรบางอย่าง แต่ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีอุปสรรคและมีเงื่อนไขหลาย ๆ ประการที่จะเข้ามา แล้วก็อาจจะทำให้พวกเราขยับได้ยาก ผมอยากจะเสนอทิ้งท้ายไว้ในทีคือว่าถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ นะครับ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะพูดถึงเรื่องของการจัดการตนเองเนี่ยบันไดก้าวที่หนึ่งเนี่ยก่อนที่เราจะไปสู่การจัดการตัวเองคือเราต้องเปิดพื้นที่ให้พวกเราสามารถทำงานได้อย่าง ถูกต้อง มีประสิทธิภาพและมีงบประมาณสนับสนุนอย่างเพียงพอ สิ่งที่ผมคิดไว้ก็คือว่าณเวลานี้เนี่ย ภายใต้ระบบกฎหมายที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันไม่เอื้อให้เราทำงานแบบที่เราคิดแบบนี้ได้ แต่เราก็สามารถที่จะ เป็นส่วนหนึ่งของการเสนอกฎหมายเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้พวกเราได้มีส่วนหรือมีสิทธิ์ในการเข้าไปมีส่วนในการทำงานได้ตัวอย่างเช่น ที่ผมคิดไว้ตอนนี้เร็วๆก็คือผมกำลังทำร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการจัดทำบริการสาธารณะ ระดับท้องถิ่นเป็นร่างพรบซึ่งจะต้องอาศัยกลไกของสภาในการเปลี่ยนเข้าไปวัตถุประสงค์ของกฎหมายฉบับนี้คือมันจะทำให้ท้องถิ่นที่มีติดข้อจำกัด ทางด้านกฎหมายเนี่ยสามารถใช้กฎหมายตัวนี้ใช้พรบตัวนี้เป็นทางออกในการทำงานกับประชาชนได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมาย ดังนั้นประชาชนก็สามารถใช้ช่องทางกฎหมายฉบับนี้เป็นช่องทางปลั๊กเข้าไปสู่ท้องถิ่นให้ได้โดยไม่ผิดกฎหมายด้วยเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องฝากคิดถึงเรื่องกลไกในเชิงสถาบัน คือกฎหมายในเชิงกฎหมายเพื่อที่ทำให้พวกพี่น้องประชาชนกับหน่วยงานรัฐที่มีความคิดในการทำงานแบบก้าวหน้าสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็นำไปสู่การขับเคลื่อนเรื่องการกระจายอำนาจให้เกิดการจัดการตนเองหรือจังหวัดเข้มแข็งได้ในที่สุดครับขอบคุณมากครับ
ประชาธิปไตยกระจายอำนาจ ขอนแก่น